ในส่วนของคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวกันในส่วนของงานกรอบพระทองคำนะครับที่เป็นทรง เสมานะครับ ทรงอย่างนี้นะครับ ทรงเสมาทรงประมาณนี้นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นกรอบ ยกซุ้มหัวสิงนะครับ เรียกว่าเป็นกรอบทองยกซุ้มนะครับข้างบนก็เป็นหัวสิงนะครับแล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นพญานาคนะครับผมก็ตามแบบฉบับ มาตรฐานของกรอบยกซุ้มนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นำมาแบ่งปันกันสำหรับท่านที่อาจจะมีพระทรงนี้อยู่นะครับ ทรงเขาเรียกว่าทรงเสมานะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นขนาด ปานกลางนะครับขนาดมาตรฐานนะครับถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับเราจะมาดูกันว่า ถ้าทำกรอบยกซุ้มแบบนี้นะครับจะ ใช้ ทองหนักเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่นะครับผมเปิดเครื่องชั่งขึ้นมานะครับก็จะประกอบไปด้วย ตัวกรอบนะครับแล้วก็มีแผ่นหลังแล้วก็มีห่วงนะครับ นี่ครับ กรอบพระนะครับก็ประกอบไปด้วยสามอย่างนี้นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่เรท สี่จุดหนึ่ง กรัมนะครับก็อยู่ที่สลึงนิดๆนะครับผมสลึงหนึ่งมี สามจุดแปด นะครับ นี่ก็สลึงนิดๆนะครับ อ่านี่ทางร้านเราก็จะเป็นทองประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถตีเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นทองถือว่าไม่ต่ำนะครับ กำลังดีนะครับสีสันก็กำลังดีนะครับความแข็งก็กำลังดีนะครับผม อ่า แบบน้ำหนักพอดีพอดีนะครับผมถือว่าไม่หนาไม่บางนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะได้งาน สวยๆนะครับแกะลายลึกๆนะครับแต่เซฟน้ำหนักทองมันก็จะ ทำไม่ได้นะครับผม งานอยากได้สวยๆมีมิติก็ต้องไม่ต้อง save ทองนะครับไม่ต้องไป save น้ำหนักทองนะครับ ให้ดูนะครับว่า มีความหนานะครับตรงหัวสิงนะครับ เป็น step เป็นชั้นขึ้นมามีความหนาพอมันหนามันก็จะดูนูนนะครับ อันนี้ครับยก step นะครับผม อันนี้ครับในงานกรอบพระนะครับถ้าเริ่มต้นดีมันก็ดีนะครับเริ่มต้นด้วย การทำพลาสติกกันน้ำนะครับถ้าได้รูปได้ทรงนะครับ การขึ้นกรอบมามันก็จะ ได้ทรงตามไปด้วยนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ เหรียญพระนะครับมีขนาดบางนะครับผมก็เลยขึ้นแกนกลางให้แบบไม่ต้องหนานะครับเพราะว่าผ้าบางนะครับ อันนี้แกนกลางประมาณ มิลครึ่งนะครับแล้วก็แผ่นหน้าหลังอีกอย่างละมิลนะครับ ก็จะได้ กรอบที่มีความบางกระทัดรัดนะครับไม่ต้องหนาเทอะทะนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับช่างทำพลาสติกนะครับถ้าทำ กรอบแบบ ถ้าทำพลาสติกแบบใส่กรอบอย่างนี้นะครับปีกนี้ก็ต้องกว้างหน่อยนะครับผมกว้างนิดนึงนะครับ เวลาเรา ใส่เข้าไปมันก็จะนะครับ แนบพอดีกับตัวกรอบนะครับจะไม่มีช่องว่างนะครับการพับหลังก็จะทำได้ง่ายออกมาดูดีนะครับผม อันนี้นะครับ แผ่นหน้านูนหลังนูนก็ต้องให้มัน ตรงกันดีๆนะครับนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับให้มันนูนช่วงหยักอะไรก็ต้องให้มันตรงกันดีๆนะครับ การทำกรอบมันก็จะทำออกมาง่ายออกมาสวยนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำการพับหลังแล้วมาดูกันนะครับ หลังจากทำการใส่พระเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการพับแผ่นหลังนะครับ นี่นะครับใส่แผ่นหลังแล้วก็ทำการพับขอบเข้าไปนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับผมเรียกว่างานพับหลังนะครับ นะครับ เป็นงานกรอบพับหลังนะครับ แบบนี้นะครับพับรวมนะครับ ก็เป็นพระทรงเสมานะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับทำกรอบออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ครับกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับเรามาดูภาพรวมกันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า กรอบพระ ยกซุ้มนะครับผมยกซุ้มหัวสิงนะครับด้านล่างก็จะเป็นฐานพญานาคนะครับ ก็เป็นมาตรฐาน รูปแบบกับพระยกซุ้มบ้านเรานะครับผมก็จะมีหัวสิงก็ฐานพญานาคนะครับ ส่วนหัวสิงหรือว่าพญานาครูปแบบลวดลายก็ แตกต่างกันไปในแต่ละร้านแต่ละสำนักนะครับผมก็สวยงามกันไปคนละแบบนะครับ อ่านี่ก็ด้านข้างก็จะเป็นแกะลายแข้งสิงนะครับ ตรงด้านล่างผมใส่ฐานซุ้มบัวให้นะครับผมนี่ครับ งอนขึ้นมารับกับ ตัวพลาสติกหน้านูนนี่นะครับผมแต่ไม่แต่ไม่ได้คมไม่ได้เกี่ยวนะครับไม่ได้เกี่ยวเสื้อผ้านะครับผม อ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ห่วงก็ทำให้หนาๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวฉีกนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ นี่ก็ห่วงตันๆเลยนะครับ รองด้วยฐานข้าวหลามตัดนะครับผมอ่านี่งบประมาณเหลืออยู่นะครับก็ใส่ฐานข้าวหลามตัดให้นะครับ เพื่อป้องกันการฉีกในระยะยาวนะครับแล้วก็ เพิ่มความมีระดับสวยงามด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ ตรงตาก็มีมิติชัดเจนนะครับผมนี่นะครับ ใส่ตาพญานาคให้ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับก็ ในเรท สี่กรัม สี่จุดหนึ่ง กรัมนะครับสลึงนิดๆนะครับก็ได้กรอบผ้ายกซุ้มสวยๆแล้วนะครับก็ถือว่าไม่บางนะครับถ้าขนาดเหรียญเท่านี้นะครับ การที่เราขึ้น พลาสติกให้มันมีขอบบางนะครับก็ช่วยได้นะครับจะตรงนี้มันจะได้ไม่หนานะครับเอาเอาน้ำหนักทองที่ช่วงนี้ มาใส่ส่วนอื่นนะครับ อันนี้นะครับพระก็จะดูไม่จมเกินไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเหรียญด้วยนะครับอันนี้เหรียญเขาบางนะครับก็เลยทำตรงขอบข้างนี้บางได้นะครับ อันนี้นะครับ ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับรูปแบบ พระทรงเสมาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ สามารถสั่งทำได้ที่ร้านทำกรอบพระใกล้บ้านได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องส่งมาที่ร้านก็ได้นะครับเพราะว่าส่งพระไปมามันอันตรายนะครับ อันนี้ครับร้านไหนเขาก็ทำกันได้นะครับถ้าเป็นร้านทำกรอบพระนะครับ งานสั่งทำก็จะได้เปรียบตรงที่ว่า ขึ้นรูปมามันจะเข้ากับตัวองค์พระของเรามากกว่านะครับ เนี่ยตัวองค์พระเป็นตัวบังคับกรอบเลยนะครับ ขนาดก็จะไม่ใหญ่ไปไม่ เล็กไปไม่คับไปนะครับผมทำขึ้นมา ให้กับพระองค์นั้นๆนะครับผมงานสั่งทำนะครับ อย่างนี้นะครับ รูปแบบราคาก็สามารถคุยกับช่างได้เลยนะครับผมในในคลิปนี้เราก็ นำมาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับงบประมาณนะครับเรทสลึงนิดๆนะครับประมาณสี่กรัมนะครับองค์องค์นี้นะครับมีค่าทองค่าแรงนะครับก็จะอยู่ในเรท แปดพัน แปดถึงเก้าพัน นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับราคาทองณตอนนั้นด้วยนะครับผม อันนี้นะครับสำหรับงานประเภทนี้นะครับผม ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับผม